โอ้โหเฮียอะไรเนี่ยกูว่าละ ขออัดคลิปไว้หน่อยเถอะโอ้ดูดิ ไอ้เฮียอะไรเนี่ย solo rank เป็นไงโอ้เกมนี้สุดในรุ่นจริงๆ โอ้ ดูครับผม กูว่าแล้วเวทีมันกดยอมแพ้รัวๆดูดิโอ้ ไอ้เหี้ยคนเกาหลีแม่งเหี้ยจริงฮะ โอ้โหมีใคร toxic ขนาดนี้ไหมเนี่ย กูแม่งหนีจาก RoV ก็ต้องมาเจอเกมนี้ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งทำไมกูแม่งเจอแต่อะไรงี้วะ เอาอีกอะดูนะ เฮ้ยมันไปวะ โอ้ แม่งโคตรเหี้ยเลยครับไอ้เหี้ยนี่คือแบบว่า เวลาศัตรูจะตายอ่ะมันชอบขวิดให้ศัตรูหนีเว้ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคิดอะไรอยู่ฮะ ไอ้เหี้ยแล้วผมเล่นแรงด้วยประเด็น โอ้โห อะไรมันขวิดจะขวิดให้ศัตรูหนีแต่ว่ามันขวิดลัดได้ ก็ดีอยู่ ผมว่าแล้วเวทีมันกดยอมแพ้รัวๆฮะ ทางที่ผมเอามังกรได้เอาเลยได้แล้วมันได้ทีมกดยอมแพ้รัวๆกูว่าอะไรวะ เป็นเพราะไอ้ควายนี่เองไอ้เหี้ยแล้วมันบ่นเป็นภาษาเกาหลีแล้วกูจะรู้ได้มึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษก็ไม่อันนี้ไอ้เหี้ย ปัจจุบันนี้คือผม rank Emerald แล้วนะครับผมนะฮะแล้วแม่งยังเจออะไรอย่างนี้อีกไอ้สัตว์ อุ้ยโอ้โหไม่โดนนี่มันตันก่อน ผมหมดกำลังใจเลยผมท้อไม่รู้จะพูดอะไรวะจริงๆไอ้เหี้ยเอ้ย มันแล้วมาดูมันยืนนิ่งแล้วมันยืนนิ่งแล้วมันพิมพ์ภาษา เกาหลีด้วยแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยกูจะพิมพ์มึงพูดอะไรเนี่ยมึงต้องการอะไรจากสังคมเนี่ย ไม่ไปช่วย AD ด้วย ไม่ช่วยทีมไหนด้วย ยืนนิ่ง อย่างเดียวครับผม แล้วมึงจะมาเล่นทำไมวะผมไม่รู้มันทะเลาะอะไรกันนะ เพราะมันมีภาษาแต่เกาหลีผมกูจะรู้ไหมเนี่ยมึงทะเลาะอะไรกันวะ เฮ้ยเอาโดลิงสวยตุ้ม อย่างนั้นก็ตาย โอ้มึง <coughs> โอ้ดูดิมันไม่มาช่วยมันไม่อะไรเลยโอ้กูตาย คือแบบมัน โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ผมไม่รู้จะพูดยังไงวะไอ้เหี้ย เออตายไม่ช่วยทีมไม่อะไรทั้งนั้นโว้วจริงๆเกาหลีดู <laughs> สวยไอ้เหี้ย ภาษาอะไรเนี่ยไม่รู้มันพิมพ์พูดอะไรกันวะ มันทะเลาะอะไรกันเนี่ย ยอมแพ้ไปเกมนี้ดูทรงไงก็สู้ไม่ได้วะถ้ามีควายอย่างเงี้ยแม่งควายสมชื่อจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่สมชื่อดีที่เล่นตัวควายมันยังทำสันดานควายๆอีกไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ยอมไม่ยอม เพิ่งอัดคลิปเอง <laughs> เต่าจะเกิดแล้วผมเต่าเคลียร์บนก่อนแล้วกันนะ คือผมต้นเกมผมก็เปิดอย่างสวยนะต้นเกมคือผมได้1คิวแล้วก็เปิดมังกรได้มังกร ไอ้เหี้ยแล้วเละเพราะควายตัวเดียวเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮียไม่โดนอีก ตันเราสามเพื่อน อุ้ยนี่ดูดิไอ้เฮียมันชอบขวิดหนีเออสวยได้คิวอยู่ ดูดิไอ้เฮียมันชอบขวิดให้ศัตรูหนีเดี๋ยวดูนะมันจะขวิดให้หนีอีก เออสวย ยังได้อยู่ โคตรเหี้ยเลยมันอะไรของแม่งวะแล้วแทงก็ไม่แทงด้วยนะ เกมนี้ หมดสิทธิ์ชนะแล้วครับผมเรามาจับตาดูควายกันดีกว่าฮะผมไม่ได้หวังชนะแล้วเกมนี้แม่งเจออะไรแบบนี้เนี่ย โอ้โห โอ้โหมันไม่รอคลิปเลยวะ อ๋อมีคลิปอยู่ โดน เคลียร์คลิปเฉยๆเคลียร์คลิปเฉยๆ เฮ้ย โอ้ย เรียบร้อยเซราฟีน ulti สวยมาก ไม่มี ulti ผม โอ้จิงจิงไหล ทำไงเนี่ยกู ตายซะ ไอ้เหี้ยเลือดเพิ่มได้ไงวะ skill หนึ่งยัดหน้า สวย ควายมีอยู่ไหนวะผมไม่ได้ดูมันสักพักละควาย อ๋ออยู่นี่ มันพิมพ์ทะเลาะกับยาสุโอะวะยาสุโอะก็เป็น คนเกาหลี มันแย่งกัน top เหรอหรือว่าอะไรวะ เฮ้ย โอ้ buff ไม่มีอีก ทีมก็เล่นไม่ไหวฮะ มังกรเกิดเพื่อน ได้ตัดเลือดแล้วทีมก็ไม่ออกตัดเลือดกันสักคนเจอซอมบี้ โอ้เรียบร้อยตายหมด ควายเดินแจกแก้วโอ้ รอดปะน่ะ เรียบร้อย มันเข้าไปทำไมวะเมื่อกี้ คือทีมก็ตายแล้วแล้วมันอยู่ๆมันก็โดนเข้า โอ้ยชิบไปโดนได้ไงวะเออเนี่ยโดนของจริง เฮ้ย ไม่ตาย ไอ้สวย มันออกโบมาล้างผมอะ โอ้เสียมังกร ตัวที่สามแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยเฮ้ยทำไมมีขี้วะใช้เฟส ออกมาเล่น AD ไปแล้วดูควายกันดีกว่าฮะ ป้อมล่าง เอ้ยโอ้มันขุดเข้ามาสวยอยู่เมื่อกี้ แต่ฆ่าไม่ได้สักตัว ของก็อีกตังค์พันเอ้ยป้อมเรียบร้อย ผมเกิดทันเกิดทันเกิดทัน เออ ตายปะวะ โอ้ไม่ตาย โอ้ควายตายอีกแล้ว ทำไมกูไม่เจอคนโยนอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้างวะเคยเจอฝั่งเดียวกับตัวเอง ไม่รู้เป็นไร เรียบร้อย เฮ้ยเฮียมันตีบ้านเลยมันไม่สนแล้วมันไม่สนแล้ว เออเรียบร้อย อย่างนี้ต้อง report นะครับผมนะฮะ แล้วตานี้จะขึ้น Emerald 3ด้วยแม่งเจอแบบนี้กูท้อเลยครับผม report ไอสัตว์ Exit Enemy Team โอเคนะพี่ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะฮะกู ทำไมกูเจอ toxic เยอะตั้งแต่ RoV แล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอันนี้